นี่พี่น้อง
อ่า
สวัสดีทุกทุกๆคน
คู่ไก่บุรีนะนี่
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นี่เขาก็เดินทางมาตอนนี้เขาอยู่ทางปั๊มปตทบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด
ร้อยเอ็ดนะคะ
ร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องมาแวะกินข้าวเจ้าเก่าเจ้าเดิม เสียบเพียงพี่น้องเขาจะเสียงเคียงด้วยพี่น้อง
ร้านประจำ
เขาจะเสียงเคียงด้วยว่าสิเสียส่วนไหน
บ่ลบคิวลบแต่หน้า
เอาเช่นไหนจังไหนบรมชิว
ลูกคิวไว้ลูกคิวไว้ถ้าไปใส่มือซ้ายเกี้ยว
โอ้ยใช้พรุ่งนี้ไง
เออ
ความสวย
แล้วแวะกินเขาครับพี่น้องก็ทุกคนตะเวนกินข้าวกินน้ำแล้วเราก็จะเดินทางไปบ้านพักเพื่อที่สิ
เขาจะว่าสักคิวมาใหม่แล้วเนาะ
เอารถไกลไปไว้บ้านพักนะครับ แล้วเราก็จะไปทัวร์กับทีมงานสไลด์พีรเพียงเฮาเขาก็สิไป อ่าน้ำกวนไปโดยรถทัวร์นะครับ
คือรถทัวร์
พี่น้องเขาสินั่งรถรถทัวร์ไปนะครับ
คือรถทัวร์ เอ
พี่น้อง
้ยเอ้ย
ทัวร์ลง
ตัวกินนี่จะรอ
อืม ไปตามเลยตามเลย พอเขาสั่งบอกกี่อย่าง
ตำว่าต่ำต่ำก็ต้องพูดที่ไหน
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
เดี๋ยวก่อน
เคลียร์ตามีแล้วก่อนดี
เอาขายดีเนาะธรรมดา
เอาจอด
อือหือหอมอีกแล้ว โอ้ยอยากใจก็อยากไก่ย่างอยู่ด้วยพี่น้องเนี่ย
เจ้า เจ้าเก่า กินยังได้กับเสียบยังนั่นพี่น้องครับข้าประจำก็ว่าได้
ตัวตัวตัว
เอา
ตัวดีที่จบรอ
ก็สวยอย่าง
โอ๊ะนะครับ
บ่เผ็ดบ่เผ็ดเด้อพี่
ปลาเผาของโปรดน้องมานะบ่เผ็ดบ่เผ็ดพริกยี่สิบเม็ด
หน้าพ่อข้ามาฉ่ำดีแท้
เนี่ยสอนธรรมดามีมาสอน
นี่ปลาเผาของโปรดน้องมานะจัดไปแล้วหนึ่งตัวกับน้ำปลาเด็กตวงตวงๆยั่วๆตำหุ้ยขาดไปอยู่เด้อพี่น้องคนกับคารวะคือกันล่ะ
ป๊าด
ปลาแดกแบบ เข้าตากูใหญ่อีก จะมาไกล
ว่ามีก็สวยสิพี่ พ่อข้าแม้ว่าบอกเพื่อบอกอยู่สิว่า
ว้ายผงชูรสคือใส่หน่อยแท้
บริยากดี
ผงชูรสใส่หน่อยให้
อุ้ยมีดเขาแห้ง
ว่าแต่งหน้ามาต่ำบักฮุ่งเดี๋ยวนี้
อืม
เนี่ยหูจักสีมืออันนำมากินแล้ว มึงมาแข่งนะ
ใส่ของฟังพี่เด้อ
ฝีมือระดับเชฟภูพาน
เคธุรกิจปะนะ
ธุรกิจหยัง
ลาดตุ่มต่ำอีกแล้ว
เลิศ ต้องเอาตับตุปุด้วยน้ำปลาร้านาง ซื้อแต่น้ำปลาร้านางก็ได้เดะ
เปรี้ยวหวานยั่วๆแซ่บๆ
เลิศ โอ๊ยข้าวเหนียวหาเด้อแม่ โอ๊ยควันออกเลยร้อนร้อนพี่น้อง
ตำบักหุ่งอยู่ก็ยังเหลียวนำปลาเผาอยู่เนาะไอ้ห่วงคักเนาะปลาเผาเนาะมันก็สิมักคัก
บ่เป็นหยังดอกทางนั้นกินรอ
กลับไปเหลือแต่หัว
เออ
ตำบักหุ่งแล้ว
งงมาก
ปลาเหลือแต่หัวมาชมพี่น้อง มานะตำบักหุ่งคือเก่าเช้านี้
ขาดไม่ได้นะคะ
แม่อันแม่ใส่ปลาแดกจักอันจักซ้อนนี่ซ้อนครึ่งยังไงวะ
เอ้าก็จะได้ไปถามว่าใส่ปลาแดกส่ำใดเอาใส่สูตรเจ้าของไปเลยตั่วเนาะ
นั่นแหละ สองเรา
สูตรเจ้าของตั่ว
รอดพอ
ถ้าตำมันเป็นแบบ จับแบบแบบเต็มเต็มไม้เต็มมือแหมเป็นเป็นบ่เป็นคือจั่งเที่ยงๆนี่ คนสรุปบอกว่า
เหนื่อย
สรุปก็สร้างคน
เครียดหน้า เครียดหน้าสั่น
คนมาที่นี่
ใส่เบอร์ทุกอย่างดีใส่เบอร์
ตำป้าหน่อยไหมแม่
ใส่เบิดทุกอย่างมีแต่เศษบักหุ่ง
ก็ใส่ได้เสียงแดงบอก
ว้ายปลาเผาขอผักชีเลิศเลิศ
พักอนามีพักอนามี
แล้วก็อะไรล่ะอนาเมะน่ะ
ผักสลัดติ
แมนมีบ่ล่ะ
สลัดบ่มี
กินเมี่ยงปลาเผาเขาก็กินอันนี้ตั่วผักกาดขาว เขากินกาดขาวด้วยล่ะ
ตำปลาหรือตำ
เอาคือว่าแต่คือว่าตับปลาคือบ่มีอิหยังคือมีตำธรรมดา
เอาตำนี้ก็ได้ดอก หิว แม่หิว
อู้ท่าซิม
สั่น ใส่หัว สั่นหัวนำ
ท่าซิมแต่แซ่บป๊าดสุดยอดเลยบ่ต้องซิมอีกพอแล้ว
อะ
ขวมเลยแซ่บแฮง
แกสักพีแล้ว
แซ่บบักคัก
เอาถ้าพี่ขายดีก็จั่งซี้ล่ะ
ถามเราดูว่าโคกกับทัพพีแล้วอันไหนเกิดก่อนกัน
เอาคือหัวลาด
เกิดก้อนอยู่แต่ว่าเจ้าพี่ห่วงดีหลาย
โคกเกิดก่อนอยู่แล้วว่า
อย่าว่าได้มารอบหน้าเปลี่ยนตะพีแล้วบ่แซ่บเด้นี่จงตะพีนี่ไว้ในเด้อ
บูชาบ่บูชาบ่ทัพพีเอาขนมจีนใส่แหน่จะกินกับ
แม่น
นี่นะครับ มาแล้วอ่อมอ่อมหมู ลาบหมูปลาเผาขาดบ่ได้ต่อไปก็เป็นส้มตำนะครับพี่น้องนี่รอส้มตำเอาขนี่ออก ขอบคุณค่ะ
นี่เล็กนี่เหลี่ยมว่าจ้า
มาแล้วพี่น้อง นี่นะครับ
สมได้บักแตงแท้ไม่กันผักค่ะบักแตงของแท้เพิ่นนะ
ว่าว่าเป็นตับไข่เค็ม ตับไทย
ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อซิมเบิ่งก่อนซิมเบิ่งเอ้ยเอิ่นผ่านบ่
นัวบ่
นี่ นี่คลิปนี้ก็ขอไปก่อนพี่น้อง ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ